ค่ะเพื่อนๆมาต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นใครที่ผ่านเข้ามาเจอพี่นกคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ก็ฝากติดตามพี่นกด้วยนะ พี่นกก็มีทำช่องนะคะพี่นกพูดภาษาไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่ภาษากลางเนาะเพราะพี่นกเป็นคนไทยมาเลนะฝึกภาษากลางอยู่เนาะเพื่อนๆเนาะต้นกำเนิดก็มาจากประเทศไทยนั่นแหละแต่พี่นกมาเกิดที่ประเทศมาเลนะเพื่อนๆนะก็เลยฝึกภาษากลางอยู่ที่นี่ใช้หลายภาษาเลยแต่ละวัน เดี๋ยวก็ออกไปไปเจอแขกเนี้ยก็ต้องพูดภาษาแขกมาลายูก็ต้องใช้ภาษามาลายูนะแล้วก็เวลาเจอคนจีนก็ต้องพูดภาษาจีนเนี่ยลิ้นมันก็เลยไม่รู้จะไปทางไหนดี แล้วเวลามาทำแรนดอมก็ต้องใช้ภาษาไทย <laughs> แล้วเวลาอยู่ที่บ้านก็ต้องใช้ภาษาใต้นะนี่แหละมันงงไปเลยหมดสมองนะมันก็เลยพูดถูกพูดผิดบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะพี่นกไม่ได้ทุกวันใช้ภาษาใต้ก็ใต้กลางก็กลางนี้มันมีสะสมปนเปกันหลายภาษาในแต่ละวัน มันก็เลยพูดลิ้นงงงยังไงก็ไม่รู้แล้วมันบางครั้งพูดเร็วเกินมันก็ลิ้นพันกันก็ต้องขอโทษด้วย ถ้ามันติดขัดต่อการสื่อสารหรือเพื่อนๆฟังแล้วมันติดขัดอะไรยังไงก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะคะให้โอกาสพี่นกนิดนึงนะพี่นกจะได้ฝึกภาษานะคะ ขอบคุณมากๆเลยเพื่อนๆที่เมตตาพี่นกแล้วก็เข้ามาฟังติดตามคลิปของพี่นกนะถึงแม้ว่าผู้ติดตามจะน้อยนิดนะคะ ก็มีความสุขมากเลยอย่างน้อยๆ ก็ยังมีผู้ติดตามเข้ามาฟังคลิปนะขอกราบขอบพระคุณมากๆจากใจจริงๆ ทุกๆคนเลยค่ะเนาะแล้วพี่นกก็มีทำช่องที่ TikTok ด้วยเพื่อนๆถ้าใครที่ชอบแบบถึงพริกถึงขิง ชอบแบบจัดจ้านนะคะ ไปช่องนั้นได้แล้วก็คลิปสั้นใครที่ไม่ชอบคลิปยาวๆเนาะนะฮะมาดูว่าเราจะดูว่าความสัมพันธ์นะคะ คนบุคคลชาวเราทุกท่านเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ใครที่อยู่ในช่วงสัมพันธ์ของการที่โดนพักเบรกอยู่ชะงักกันอยู่ในความสัมพันธ์ หรือหยุดนิ่งอยู่ในความสัมพันธ์ ไม่รู้จะเอายังไงดี ไม่รู้จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ เรามาดูกันว่าความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบกันอยู่ตอนนี้มันจะจบลงและลงเอยอย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบกันอยู่ตอนนี้ มันจะจบเอยและลงเอยอย่างไรอ๋อลืมเลย เพื่อนๆพี่นกมีทำดวงส่วนตัวด้วยนะ ตอนนี้มีโปรด้วยนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 25 นะคะ จนถึงวันที่ 28 มกราคมนี้ 25 คริสต์มาสนะ ที่ผ่านมาพี่นกจัดโปรให้คุณจุกๆเลยจนถึง 1 เดือน ถือว่าเป็นของขวัญให้กับ FC ของพี่นกทุกท่านที่ติดตาม ใครที่รู้สึกว่าดูแรนดอมมันไม่ตอบโจทย์ หรือรู้สึกว่ามันใช่หรือเปล่าพลังงานของฉัน เข้ามาเช็คดูกับพี่นก พี่นกมีเช็ค ให้ดวงสำหรับคนที่จะเช็คคู่ twin flame ก็ด้วยได้นะคะแล้วก็ใครที่อยากจะดูพื้นดวงก็มีให้คุณดูนะคะในพี่นกเนี่ยคุณเข้ามาสอบถามได้ถ้าคุณอยากจะดูพื้นดวง หรือคุณจะดูแบบรายคำถาม อันนี้มีโปรแบบรายคำถาม มีเพิ่มการ์ดข้อความให้คุณ 9 การ์ดข้อความเอาฟรีๆไปเลยเห็นไหมล่ะพิเศษไหม9 ข้อความการ์ดข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณ 9 การ์ดข้อความเอาไปเลยแบบฟรีๆค่ะสำหรับรายคำถามนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 28 มกราคมนี้ ให้เป็นของขวัญตอบแทนทุกคนที่เป็น FC ผู้น่ารักที่ติดตามพี่นกทั้งช่องทาง TikTok แล้วก็ขนกันมาติดตามทางนี้สนับสนุนพี่นกอีกปลาบปลื้มมากๆนะคะขอบคุณมากๆเลย ปลาบปลื้มจริงๆก็คือพี่นกไปทำช่องทางนู้นก่อนพอพักหนึ่งก็มาทำที่เนี่ยแต่ YouTube เนี่ยทำไว้หลายเดือนแล้วแต่ยังไม่ได้อัพคลิปนะก็เลยไปทำที่นู่นก่อนนะเพราะว่าทางนู้นอ่ะ มันจะคลิปสั้นพี่นกก็มีเวลาหน่อยแต่อันนี้คลิปยาวมันยังไม่มีเวลามาทำสักทีเนี่ยเพิ่งจะเริ่มทำได้ไม่กี่วันเองฝากเพื่อนๆติดตามพี่นกด้วยนะใครที่มาเจอพี่นกย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นคลิปแรกคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วย ฝากกด Subscribe นะคะกด Repost ไม่ใช่กด Repost กด <laughs> ฝากกด Subscribe นะคะแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะถ้ากด Subscribe แล้วถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้มันตรงนะมันมีเปอร์เซ็นต์ตรงอยู่ 70-80 คุณกดคลิปถัดไปดูได้นะคะข้างล่างพี่นกก็โพสต์ไว้หลายคลิปเลยนะก็ไปดูว่ามันตรงกับพลังงานคุณไหมทุกคลิปของพี่นกเป็น timeless ทุกวัยสามารถดูได้หมดเลยนะคะไม่มีการเตือนว่าคุณไม่ถึงอายุ 18 ดูไม่ได้นะไม่มีนะคะเพราะคลิปของพี่นกนี่คือเป็นคลิป timeless แล้วทุกคนทุกวัยสามารถดูได้ timeless คุณจะเข้ามาดูยามไหนก็เป็นพลังงานของคุณตอนนั้นเลย 1 เดือน 2 เดือนผ่านไปคลิปที่อัพไปแล้วนะคะล่วงหน้านี้ถ้าคุณไปดูอีกก็คือพลังงานของคุณณตอนปัจจุบันที่คุณดูนั่นแหละนะคะมาดูกันค่ะคนที่นิ่งเงียบกันในความสัมพันธ์อ้ออยากจะบอกครั้งหนึ่งใครที่งบน้อยแต่อยากดูดวงมีทุกข์มากมีปัญหาเยอะมากพี่นกเป็นผู้ฮิลลิ่งแล้วก็เป็นผู้เยียวยาของคนด้วยนะที่ประเทศมาเลนะอันนี้จะแนะนำให้พี่นกรู้จักนิดหนึ่งคนที่มีปัญหาหรือสุขภาพอะไรใดๆที่แต่เกี่ยวกับสุขภาพพี่นกช่วยไม่ได้แหละนะคะแต่ถ้าเกี่ยวของการเรื่องปรึกษาที่คุณเจอปัญหาอยู่ปรึกษาได้ถ้าคุณรู้สึกว่ามันติดมากทุกข์มากงบของคุณไม่พอเข้ามาคุยกันก่อนนะคะได้นะถ้าคุณทุกข์มากเครียดมากหาทางออกปรึกษาทางโน้นทางนี้แล้วก็ยังไม่ดีสักทีเลยลองมาคุยกับพี่นกนะคะแล้วถ้าคุณงบน้อยก็คุยได้นะเพราะพี่นกอยากช่วยคุณจริงๆถ้าคุณเจอทุกข์มาก เงินในกระเป๋าพูดตรงๆเลยนะแบบไม่อาย เงินในกระเป๋ามันไม่พออ่ะพี่นกแต่มันติดจริงๆตอนนี้อยากด่วนมากเลยเรื่องนี้เข้ามาค่ะพี่นกช่วยคุณได้เราคุยกันก่อนเนาะสนใจดูดวงส่วนตัวไปดูข้างล่างที่พี่นกโพสต์รูปภาพมันจะเป็น QR อยู่สแกน QR Line เข้ามาเลยแล้วเราคุยกันนะคะมาค่ะ ดูว่า คนที่นิ่งเงียบในความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบกันอยู่คุณสองคนจะลงเอยอย่างไรสุดท้ายแล้วคุณสองคนความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบกันอยู่ตอนนี้มันนิ่งมากเลยนะ มันไม่มีการ react ใดๆเลยนะคุณสองคนในความสัมพันธ์นี้ มันเหมือนบทสรุปนั่นแหละสุดท้ายแล้วจะเป็นเช่นไรกับความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบนะ ความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบตอนนี้สุดท้ายแล้วในความสัมพันธ์นี้จะลงเอยเช่นไรนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของพี่นกนะคะพระโพธิสัตว์กวนอิมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยสื่อสารพลังงานผ่านไพ่สำรับนี้ความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบกันอยู่ตอนนี้สตาร์กันอยู่ตอนนี้ไม่มีการ react ใดๆแล้วนะคะ คุณกับเขาเนาะ เนี่ยพี่นกถ้าพูดเร็วอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ลิ้นมันจะพันกัน จะเป็นอย่างไรนะคะในความสัมพันธ์นี้พี่นกเปิดทีเดียวเลย10ใบนะ การที่ยังมืดบอดในความสัมพันธ์ที่ยังลังเลที่ยังตัดสินใจและยังหาทางออกไม่ได้นะคะ สองดาบมาเลยใบแรกเลยความลังเลมันจะมีการเริ่มต้นใหม่แน่นอนในอนาคตแต่ตอนนี้มันอยู่ในช่วงของการที่ลังเลไม่รู้จะไปซ้ายไม่รู้จะไปฟ้านี่แหละชัดเจนจะกลับมาชัดเจนจะกลับมาเจรจาแต่ตอนนี้ยังลังเลเมื่อลังเลมาขยายกับชัดเจนกับการเริ่มต้นใหม่คนนี้กลับมาเริ่มต้นใหม่ชัดชัวร์มีพลังงานของการพุ่งเข้ามาติดต่อสื่อสารมีพลังงานของการที่จะกลับมา react นะคะติดต่อบอกเราโอ้โหพลังงานเพื่อนๆคนคนนี้ที่นิ่งเงียบกันอยู่ในความสัมพันธ์ที่มองดูว่ามันจะตายแล้วจากไปแล้วในความสัมพันธ์นี้เขาคนนี้นะคะรอ perfect timing อยู่ รอการปลดปล่อยรอวันเวลาที่ Wheel of Fortune พัดพาให้คุณสองคน พลังงานนะคะเขาคนนี้จะกลับมาเป็นครอบครัวนั่นแหละกับคุณนะคะรอวันเวลา perfect timing ของคนสองคนมาถึงนะคะ perfect timing มาถึงคนคนนี้ react เลยพุ่งเลยค่ะร้อนแรงมากๆแล้วเห็นไหมความพุ่งความร้อนแรงความสัมพันธ์นี้ไม่มีทางชะงักอย่างนี้อยู่นานๆหรอกเพื่อนๆอู้ พลังงานก็ดึงให้เห็น10ถ้วยสวยมากๆน่าจะเปิด part เดียวแล้วนะคะ ความสัมพันธ์นี้เปิดแค่ part เดียวแล้วนะลุ้นหน่อยใต้สำรับมาสวยๆเด้อ โอ้โห The Lover เพื่อนๆสวยมากๆเอาไปเลยนะคะ Chariot The Fool King of Pentacles เอ้ย Queen of Pentacles ความสัมพันธ์นี้ไม่ต้องเปิดเยอะแยะมากมายก็ดีเลิศไม่รู้จะเอาอะไรมาเลิศมาปังเพื่อนๆเนาะความสัมพันธ์ที่นิ่งกันอยู่ตอนนี้ชะงักกันอยู่ตอนนี้สตราร์กันอยู่ตอนนี้เหมือนเดทตายจากแล้วไม่มีการรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่อีกแล้วแหละไม่มีหวังแล้วพี่นกเราอะจบกันแล้วโอ้โหเพื่อนๆเข้ามาน้อมรับพลังงานเลยค่ะใครที่เจอพลังงานเนี้ย คุณจะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่แน่นอนแต่บอกตรงๆต้องรอ Wheel of Fortune ก็คือจักรวาลต้องรอ Perfect Timing ของคุณสองคนจริงๆมาถึงคนคนนี้พร้อมลุกขึ้นมาเริ่มต้นใหม่พร้อมกลับมาชัดเจนพร้อมติดต่อสื่อสารพุ่งทะยานไปข้างหน้ามี passion ต่อคุณมากๆการหนึ่งเดียวเลือกคุณหนึ่งเดียวแล้วคนที่เขาจะมาเป็นครอบครัวคนที่เขาจะมาแต่งงานด้วยคนที่เขาจะพุ่งเข้ามาบอกรักคุณชัดเจนกับคุณบอกคุณว่าผมเลือกคุณหนึ่งเดียวผมจะไม่ปล่อยคุณไปให้ใครแน่นอนเนี่ยผมเกาะคุณไว้อย่างแน่นเหนียว คุณคือสิบถ้วยของเขาคุณคือครอบครัวของเขาคนที่เขาจะกลับมาแต่งงานด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบสตรักกันอยู่ตอนนี้ความสัมพันธ์ที่เหมือนตายจากกันไปแล้วดูเหมือนว่าไม่มีการที่จะมีโอกาสได้รื้อฟื้นแล้วแหละพี่นกเราสองคนน่ะหนูไม่มีหวังแล้วอะนะ คุณรู้หรือเปล่ากับความสัมพันธ์นี้ที่คุณสองคนเจออยู่คนคนนี้จะกลับมาสร้างทุกสิ่งคนคนนี้เมื่ออะไรที่เขาอยากทำอะไรที่เขาอยากได้เขาจะทำและเขาต้องได้เพื่อนๆนะ พลังงานของ The Lover ใส่เสื้อให้เขาหน่อย เขาเปื่อยโป๊เปื่อย <laughs> นี่นะคะเขาโป๊เปื่อยปิดให้เขานิดนึงให้เห็นนางฟ้าได้แล้วให้เห็นหัวเขาหน่อยให้เห็นศีรษะให้เห็นใบหน้าเขานิดนึงแล้วกัน ความสัมพันธ์นี้ที่มันมืดบอดยังลังเลกันอยู่ยังไม่รู้จะไปเอาทางซ้ายทางขวาทางไหนดีเลยยังนิ่งกันอยู่นั่งนิ่งแล้วปิดตาแล้วก็ไม่รู้จะไปทางไหนดีอยู่เนี่ยยังหม่นหมองเครียดทุกข์กังวลมากสุดท้ายแล้วคุณก็ดูไพ่สิคะคุณดูไพ่ คุณถ้าดูไพ่บ่อยนะพี่นกไม่ต้องอ่านให้แล้วมันรสค่ะมันดีมากความสัมพันธ์นี้เขาคนนี้จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณจะกลับมาชัดเจนนะคะเขาล็อกมงไว้ที่คุณแล้วมงกุฎนี้จะกลับมามอบให้คุณนะเขาเกาะคุณไว้แน่นเหนียวเลยคุณเห็นไหมจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณจะกลับมาพุ่งทะยานในความสัมพันธ์นี้จะกลับมาติดต่อสื่อสารเขาคนนี้เมื่อ perfect timing ปลดปล่อยถึงจักรวาลเวลาของคุณสองคนมาถึง perfect timing ของคุณสองคนมาถึงเขาคนนี้พุ่งเลยค่ะกลับมาบอกรักคุณ กลับมาชวนคุณไปแต่งงานกลับมาพาคุณสู่พิธีวิวาห์กลับมาพาคุณไปเป็นครอบครัวกับเขาไปเจรจาไปนัดแนะไปพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่พาคุณไปเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เขาเขาก็ให้คุณพาเขาไปเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เขามาเจรจามาพูดคุยนะคะแล้วเขาก็จะพาคุณไปเข้าพิธีวิวาห์แต่งงานนะคะแล้วคนคนนี้คลั่งคุณหนักมากรักคุณมากหลงรักคุณมากคนคนนี้ไม่สามารถถอดถอนอารมณ์ความรู้สึกที่มีความรักต่อคุณได้เพราะ The Lover ใต้สำรับเมื่อขยายกับไพ่ดีทั้งหมดขนาดนี้เขารักคุณดีฟเขารักคุณลึกเขารักคุณซึ้งมากคนคนนี้เมื่อเขาจะได้สิ่งใดเขาต้องได้เขาจะกลับมาสร้างเขาจะกลับมาทำทุกอย่างให้คุณคุณอยากได้ความรักเขาจะให้ความรักคุณอยากได้เงินได้ทองเขาจะหาเงินหาทองมาให้คุณอยากได้ งานที่ดีเขาจะสร้างงานทำสร้างธุรกิจให้คุณก็ได้นะคะคนนี้เขาทำได้นะคะ Magician นี่คือผู้ฉลาดผู้ที่สามารถจัดการทุกปัญหาทุกอย่างได้แล้วปัญหาใดๆสองดาบสองดาบปัญหาก็คือดาบใน Magician เขาจะจัดการปัญหาสองดาบนี้ให้คุณได้นะคะไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาใดเขาคนนี้เขามีไม้กายสิทธิ์เนี่ยเขาเสกให้คุณได้ทุกอย่างเขาจะกลับมาแต่งงานเขาจะกลับมาเป็นครอบครัวเขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณเขาจะกลับมาชัดเจนกับคุณเขาจะกลับมาเริ่มต้นเพราะเขาเกาะคุณไว้แน่นเหนียวเขาไม่ยอมปล่อยคุณไปอย่างแน่นอนคนคนนี้นะ เขาคนนี้นะไม่ต้องเปิดบทสรุปเลย สวยมากๆแล้วในความสัมพันธ์ที่สตาร์กันอยู่ แล้วก็ไม่ทำคลิปยาวแล้วด้วยเดี๋ยวเปิดข้อความเขานิดนึงเพราะว่าเมื่อเขาสวยขนาดนี้เราจะเปิดหาอะไรอีกเพื่อนๆไม่มีนะคะสี่ไม้เท้ามาสิบถ้วยมาชัดเจนที่สุดในใจคุณคือหนึ่งเดียว คุณคือหนึ่งเดียวคุณคือคู่ของเขาคนคนนี้เขาคิดไปแล้วว่าคุณคือคู่ของเขานะคะคุณคือคู่ของเขาคุณคือหนึ่งเดียวคุณคือหนึ่งเดียวในใจ คุณคือหนึ่งเดียวที่จะกลับมาเริ่มต้นด้วยคุณคือหนึ่งเดียวเท่านั้นที่เขาจะแต่งงาน คุณคือหนึ่งเดียวเท่านั้นที่เขาจะกลับมาเป็นครอบครัวคุณหนึ่งเดียวเท่านั้นที่เขาเชื่อว่าคือคู่ของเขาคุณคือพรหมลิขิตของเขาคุณคือโชคชะตาของเขาคุณคือคู่รักของเขาเขาคนนี้เชื่อไปแล้วว่าคุณคือคู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พัดพาได้มาเจอกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สวยมากคุณสองคนในความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบที่สตรักที่หยุดนิ่งที่เหมือนตายจากกันไปแล้วเลิกกันขาดแล้วคุณเชื่อถ้าคุณน้อมรับพลังงานนี้แล้วแชร์ออกไปให้เป็นพลังงานของคุณเยอะๆนะแชร์ออกไปเพื่อนๆถ้าคุณอยากได้พลังงานนี้ดีมากเลิศมากคนที่นิ่งกันอยู่ในความสัมพันธ์คุณโฟกัสพลังงานนี้บ่อยๆซ้ำๆ save คลิปนี้ไว้ดูแชร์ออกไปนะแล้วคุณก็ดูบ่อยๆซ้ำๆพลังงานนี้ฉันน้อมรับพลังงานนี้ผมน้อมรับพลังงานนี้ที่จะได้แต่งงานที่จะได้สมหวัง ผม จะได้รับ เขาคนนี้คือคู่ของผมโฟกัสแบบนี้ย้ำๆซ้ำๆถ้าเราใช้พลังงานกดแรงดึงดูดสิ่งที่คุณดูดมาสิ่งที่คุณโฟกัสพลังงานนี้จะเป็นของคุณแชร์ออกไปเยอะๆเลยเพื่อนๆพลังงานนี้คือของคุณถ้าคุณแชร์นะคะ สวยมากนะฮะความสัมพันธ์ที่หนึ่งกรณีพี่นกจะ เมื่อไม่รู้จะอ่านยังไงไพ่เขาดีมากเขาเลือกคุณหนึ่งเดียวแล้วนะคะคนนี้คนที่เขาจะแต่งงานก็ด้วยก็คือคุณแล้ว พลังงานสองสองดาบ กรณีหนึ่งคนที่ยังหาทางออกไม่ได้ในความสัมพันธ์ ยังลังเลอยู่ไม่รู้ว่าจะไปไหนดีในความสัมพันธ์นี้ ที่ต้องทำให้คุณหยุดนิ่งในความสัมพันธ์ เขาคนนี้จะกลับมาแต่งงาน จะกลับมาพูดคุย จะกลับมาเจรจา จะกลับมาบอกรัก จะกลับมาสร้างทุกอย่างให้คุณ เขาคนนี้เชื่อว่าคุณคือโชคชะตาของเขาแล้ว เชื่อว่าคุณคือคู่แท้ของเขาไปแล้ว เชื่อว่าคุณคือคู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์พัดพาให้มาเจอกัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แล้วเขาก็รักคุณดีคุณลึกมาก ความสัมพันธ์ที่นิ่งกันอยู่สตรักกันอยู่ไปไหนไม่ได้ มืดบอดในความสัมพันธ์ยังหาทางเลือกไม่ได้ ยังลังเลอยู่ในความสัมพันธ์นี้ เขาคนนี้ เขาไม่ได้นิ่งนะ แต่เมื่อจบการนิ่งเนี้ย perfect timing มาถึง เขาคนนี้จะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่กับคุณอย่างแน่นอน ขอโทษด้วยเพื่อนๆของมันร่วงนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็ดู3ใบที่พี่นกดึงออกมาเมื่อสักครู่นี้นะ ไพ่หัวใจของไพ่ที่พี่นกดึงออกมาให้คุณ The Chariot แล้วก็ อันนี้ Queen of Wands Queen of Pentacles แล้วก็ The Fool The Fool ความสัมพันธ์ของคุณที่มันนิ่งที่มันอึดอัดที่มันหาทางออกไม่ได้มันจะเจอคุณจะได้ความหลุดพ้น และคุณจะได้เริ่มต้นกันใหม่ เพราะคนคนนี้มั่นคงต่อคุณมากๆ คุณสองคนมั่นคงกันมากๆนะเพื่อนๆ เขาจะกลับมาพุ่ง มันมีแต่พลังงานที่จะกลับมาเริ่มต้นและพุ่งทะยาน คนคนนี้เป็นชาวทางไกลด้วยนะเพื่อนๆนะ The Chariot เกิดขึ้นไม่ใช่คนใกล้ คนนี้คือคนไกลชัดชัวร์เดี๋ยวเรามาดูข้อความของเขานิดนึงแล้วกันเพื่อนๆเนาะ กล้องพี่นกวางต่ำเกินไปนะเขาโฟกัสไพ่ไม่ค่อยได้นะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะเมื่อสักครู่นี้ไม่ดูดีๆนะ เรามาดูข้อความของเขาคนนั้นกันเพื่อนๆเนาะเมื่อเขาดีขนาดนี้เราก็ไม่ต้องทำคลิปยาวแล้วนะ สวยมากๆเลยนะคะเขาคนนี้จะกลับมาเริ่มต้นมาไปต่อในความสัมพันธ์นี้แน่นอน มันมีแต่พลังงานแต่มีการติดต่อสื่อสารเริ่มต้นใหม่ ทั้งนั้นเลยเพื่อนๆเห็นพลังงานไหมอ่ะเนาะนะคะ คนคนนี้เขาไม่ได้นิ่งแบบนี้หรอก แล้วก็นิ่งไม่นานหรอกค่ะ เดี๋ยวมีการ react แน่นอนนะคะ เรามาดูข้อความจากเขาคนนั้นกัน ถ้าเขาบอกคุณได้ตอนนี้ เราดูข้อความเลยแล้วกัน เพราะว่าไพ่เขาสวยขนาดนี้แล้ว ความสัมพันธ์ของคุณมันจะมีการหยุดพักแบบนี้ไม่นาน เดี๋ยวก็จะมีการกลับมาเริ่มต้นนะคะ มาดูซิ ถ้าเขาบอกคุณได้ตอนนี้ เขาอยากบอกอะไรคุณบ้างนะคะ การ การค้นพบความจริงทำให้ผม พังทลายเนี่ยแหละนะคะค้นพบความจริงอะไรคุณก็ไปดูกันว่าข้อความไหนอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้เพราะอย่าลืมว่าอันนี้มันคือพลังงานสุ่มอาจจะมีบางข้อความที่ไม่ใช่ของเขาหรืออาจจะมีข้อความบางข้อความที่เป็นคำของคุณบอกเขาก็ได้นะคะพลังงานนี้มันไว้เวอร์ซ่าได้ด้วยนะอาจจะเป็นของคุณหรือของเขาเพราะเรามาถามถึงเขากับคุณแต่พี่นกจะเน้นพลังงานของเขาเป็นหลักเพราะว่าเรามาถามถึงเขาคนนั้นนะคะดูซิว่า เขาอยากบอกอะไรอีกบางครั้งฉันนอนไม่หลับเพราะคิดถึงคุณนะคะ นะหมายเลขนี้อาจจะเป็นหมายเลขประจำตัวคุณเขาได้หรืออายุคุณเขาได้เขาเกิดวันที่2ไหม30ไหม19ไหมหรือหมายเลขประจำตัวเขา39อาจจะเป็นหมายเลขบ้านหมายเลขเบอร์โทรศัพท์เขาหมายเลขมอเตอร์ไซค์รถยนต์อะไรที่เขาใช้หมายเลขประจำตัวเขาคุณนั่นแหละของคุณได้ของเขาได้เพื่อนๆฉันหวังว่าฉันจะสามารถคืนคำพูดของฉันได้นะคะ เขาพูดอะไรที่ทำให้คุณเจ็บหรือเปล่าที่เขาบอกว่าเขาอยากจะคืนคำพูดอะเนาะคนที่อายุ 43 ได้หรือคุณได้หรือหมายเลขประจำตัวได้หมดของคุณของเขาได้นะคะ แล้วก็ I love you เขาอยากบอกรักคุณน่ะเพื่อนๆคนคนนี้นะเห็นไหม The Lover 10 ถ้วยสีไม้เท้านี่คือความบอกรักนะคะดูสิ การเริ่มต้นใหม่นะคะหมายเลข 57 นะหมายเลขประจำตัวเขาคุณได้หรือหมายเลขบ้านหมายเลขอะไรนั่นแหละที่มันเป็นหมายเลขประจำตัวของคุณของเขานั่นแหละหมายเลข 25 นี่อาจจะเป็นหมายเลขวันเกิดได้นะเพราะมันมีถึงอย่าง31เนาะวันเกิด ฉันเข้าใจ คุณแม้เราจะอยู่ห่างกันนะคะเขาคนนี้เข้าใจคุณมากเลยนะไม่มีการน้อยเนื้อต่ำใจเลยนะข้อความเขาเนี่ยคะ เนาะคุณสองคนน่าจะแยกต่าง มีความห่างกันด้วยเพราะเหตุจำเป็นแต่ยังรักกันมากอยู่ไม่มีพลังงานของการ น้อยเนื้อต่ำใจเลยฉันรู้ว่า มัน ฉันรู้ว่าฉันล้ำเส้นคุณมาแล้วเนาะพูดไปแมปเองว่าเขาไม่มีคำกล่าวโทษอะไรเลยเนาะมาเลยนะคะพลังงานเนาะ ฉันกับคุณคือคู่กันเห็นไหมเนี่ยพลังงาน The Wheel The Lover The Magician นะคะสี่ไม้10ถ้วยพลังงานของคู่รักที่จะได้แต่งงานเขาเชื่อว่าคุณกับเขาคือคู่กันแล้วมันตรงอย่างที่พี่นกบอกเมื่อสักครู่นี้ไหมก็ตรงเลยถึงเวลาที่ฉันต้องรักษา ตัว ตัวแล้วตอนนี้เขาขอรักษาตัวเขาก่อนนะ ถึงเวลาที่ฉันหรือผมต้องรักษาตัวแล้วหมายเลข40นะหมายเลข55หมายเลข37หมายเลข25หมายเลข57หมายเลข56หมายเลข2หมายเลข30หมายเลข39หมายเลข19หมายเลข43และหมายเลข40อายุคุณเขาได้วันเกิดคุณเขาได้หมายเลขประจำตัวคุณเขาได้นะคะหมายเลขบัตรประชาชนคุณเขาได้หมายเลขประจำตัวนั่นแหละนะคะมันจะเป็นหมายเลขบ้านหรืออะไรได้หมดของคุณของเขาได้นะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เพื่อนๆพลังงานสวยมากๆนะคะน้อมรับกันพลังงานกันไปเลยทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ขอให้กดน้อมรับนะแล้วก็แชร์ออกไปด้วยนะคะพลังงานสวยมากเขาบอกรักคุณนะพลังงานสี่ไม้เท้า10ถ้วย The Wheel The Lover เนี่ยพลังงานของคนที่ บอกรักคุณอยู่แล้วมันสอดคล้องกันมากๆเพื่อนๆ I love you ก็เกิดขึ้นนะคะคุณก็โฟกัสดูพลังงานหมายเลขว่ามันตรงกับคุณหมายเลขไหนไหมของเขาไหมของคุณไหมได้นะคะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณมากสำหรับติดตามสวัสดีค่ะ